นี่บูปิ๊บจ้าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปงานลอยกระทงกันนะบูปิ๊บพร้อมหรือยังจ้าพร้อมแล้วฮะตึดึง อู้ดูเหมือนว่าจะมีคนโทรมานะใครอ่ะโพนี่ขอดูหน่อยโอ้ดูเหมือนว่าจะเป็นคุโรมินะฮัลโหลจ้าคุโรมิว่ายังไงเหรอจ้าฮัลโหลจ้าโพนี่ไปงานลอยกระทงหรือยังหรอพวกเราเนี่ยกำลังจะไปแล้วนะอ๋อเดี๋ยวโพนี่กับบุ๊ปีเนี่ยจะไปขึ้นรถแล้วแหละเดี๋ยวเจอกันที่งานนะจ้าคุโรมิโอเคจ้าโพนี่ไว้เจอกันนะมามาขึ้นรถดีกว่าแบทแบท let's go บึ้น บุ๊ปี๊บจ้าอย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยนะโพนี่เนี่ยจะขับรถแล้วนะจ๊ะโอเคฮะเอแต่ว่านะจะว่าไปเนี่ยโพนี่มีกระทงหรือยังหรอเออถ้าเกิดว่าไม่มีนะจะเอาที่ไหนลอยล่ะโอ้จริงด้วยนะเราไปลอยกระทงเนี่ยก็ต้องมีกระทงนี่นางั้นเอางี้โพนี่ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยขับรถไปซื้อกระทงดีกว่าบึ้นบึ้น ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้เนี่ยน่าจะมีกระทงขายอยู่นะไปดูกัน
สวัสดีครับคุณลูกค้าสนใจจะรับอะไรดีครับโอ้แต่ว่านะแต่งตัวแบบนี้เนี่ยจะต้องไปลอยกระทงชัวร์ๆเลยนะเอางี้ละกันนะครับเดี๋ยวผมบอกความลับให้ละกันนะบอกเลยว่าเราเนี่ยจะได้กระทงฟรีด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะ
โอ้จริงเหรอคะงั้นทำยังไงเหรอคะ
อ๋อมาทางนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ดูนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องรีไซเคิลยังไงล่ะเราก็เพียงแค่เอาของนะครับมารีไซเคิลแบบนี้สลับวนกันไปกันมาแบบนี้เลยครับอันแรกเนี่ยจะได้เป็นตุ๊กตานะแล้วก็อันถัดไปนะครับจะได้เป็นอะไรวะผมก็ลืมไปแล้วนะครับได้เป็นน้องแมวอย่างนั้นเหรอทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้กระทงมานะนี่ชแวบเลยน้องหมานะเป็นตุ๊กตาครับผมที่ลืมทึมทึมอันนี้ก็จะเป็นดินสอนะครับนี่แล้วก็อันถัดไปจะเป็นอะไรเอ่ยเป็นดอกไม้นั่นเองนะครับพร้อมกระถางด้วยแล้วก็อันถัดไปเนี่ยจะเป็นใบตองครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นใบตองได้อะนะแล้วก็ถ้าจะใบตองอันนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นกระทงยังไงล่ะครับนี่แต่แต่อันนี้จะเป็นความลับในร้านของเราเท่านั้นนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะขอบคุณนะคะที่บอกความลับหนูอ่ะหูแบบนี้เนี่ยเราได้กระทงฟรีไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยอย่าบุ๊บี้ไปกันดีกว่านะเอากระทงไปด้วยโว้ในที่สุดเนี่ยก็ถึงจนได้นะโพนี่มาหรือยังเนี่ยเดี๋ยวโทรไปหาดีกว่าฮัลโหลจ้าโพนี่ถึงหรือยังหรอพวกเราเนี่ยถึงแล้วนะอ๋ออีกไม่ไกลจากคุโรมิอีกแป๊บนึงเนี่ยโพนี่ก็จะถึงแล้วนะพอดีว่าลงมาแวะซื้อกระทงหน่อยนะฮะกระทงงั้นเหรอเฮ้ยคุโรมิลืมเตรียมกระทงมานะสิทำยังไงดีอ่ะนี่คุโรมิไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะที่งานเนี่ยน่าจะมีกระทงขายแหละใช่แล้วแหละคุโรมิแล้วฉันเนี่ยก็เตรียมกระทงกระดาษมาด้วยนะเธอไม่ต้องห่วงหรอกอ๋ออย่างนั้นเหรอขอบใจพวกเธอนะอืมงั้นแบบนี้เนี่ยก็หายห่วงแหละงั้นโพนี่ไว้เจอกันนะรีบๆมาล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวเข้าไปข้างในก่อนโอเคจ้าคุโรมิเจอกันนะเอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวแล้วว่ะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมากี่ท่านอย่างนั้นเหรอคะมาหกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะเป็นบัตรสำหรับกลางคืนเท่านั้นนะหกท่านชืบชืบชืบอ่าคุณยายครับผมอยากกินขนมจังเลยอยากหิวแล้ว
โอ้โอ้หลานยายจ้าไม่ต้องร้องนะ
โอ้คุณยายคะหลานของคุณยายเนี่ยอยากกินขนมอย่างนั้นเหรอคะ
เออใช่แล้วละจ้ะแต่ว่ายายไม่ค่อยมีเงินน่ะก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อให้หลานเท่าไหร่หรอกนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูเนี่ยซื้อให้นะคะนี่ค่ะคุกกี้นะอร่อยอร่อยเลยอ่ะขอบคุณนะครับน่าอร่อยจังเลย
โอ้ตรงนี้มีซุ้มถ่ายรูปด้วยอย่างนั้นเหรอพวกเราไปถ่ายรูปกันไหมอ่ะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะปัมปัมปูรินฉันอยากถ่ายรูปมั่งอ่ะอ่ะมาเร็วมาเร็วทุกคนมาถ่ายรูปกันดีกว่านะเดี๋ยวฉันยืนข้างในเลยมาเร็วโอเคจ้างั้นฉันยืนตรงนี้ละกันนะแต่ว่ามันจะบังหน้าเธอนะสิคุโรมิเออนั่นสินะบังหน้าฉันหมดเลยอ่ะแงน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 บึ้นบึ้นอุ้ยอุ้ยใครอ่ะใครยืนกันเป็นกลุ่มเลยนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตะกี้เนี่ยขับผ่านใครหรือเปล่านะน่าจะเป็นพวกแบดแบดคุโรมินะบูบีปาปาเดี๋ยวเราเนี่ยลงไปหาเขากันดีกว่านะ
อ้าวสวัสดี Pohnyz มาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอก็ว่านะรถใครขับผ่านสีคุ้นๆน่ะ
นี่ Pohnyz เดี๋ยวเราเนี่ยมาสำรวจที่นี่กันดีกว่านะฉันว่าเนี่ยมันดูกว้างใหญ่มากๆเลยมีกิจกรรมให้เราทำเยอะเลยนะได้สิคิตตี้ Pohnyz เนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะอยากสำรวจแล้วว่างั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปสำรวจตรงนี้ดีกว่าลาลาลา
สวัสดีครับผมคือพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยให้บริการน้ำดื่มสะอาดฟรีนะครับสามารถกดดื่มได้เลยนะ
โอ้อะไรจะใจดีขนาดนี้เนี่ย
นั่นสินะบูบีงานวันลอยกระทงทั้งทีเนี่ยส่วนน้ำที่นี่จัดเต็มสุดๆเลยเนาะ
งั้นหนูขอดื่มน้ำก่อนเลยนะคะโอ้หิวน้ำจังเลยอ่ะเดินทางมาตั้งนานแน่ชึบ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 ดื่มเลยละกันอืมอร่อยจัง
แล้วก็โซนทางด้านขวานะครับสามารถเอารูปภาพเนี่ยมาแปะได้เลยนะครับ
โอ้จริงเหรอคะเดี๋ยวหนูขอไปถ่ายรูปก่อนนะป้าป้าบูบี้ไปถ่ายรูปกันดีกว่านะจ๊ะชึบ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 ถ่ายรูปแล้วแชร์อุ้ยไหนดูซิโหน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเอารูปภาพมาแขวนดีกว่านะชึบอุ้ยแขวนได้หรือเปล่ายังแขวนไม่ได้อย่างนั้นเหรอชึบโอ้สวยไหมบูบี้เราเนี่ยสามารถเอารูปภาพมาแขวนได้ด้วยนะอาหาซุ้มตรงนี้ดีจัง
นี่พวกนายฉันว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยถอยออกมากันก่อนดีกว่านะฉันอยากเห็นแบทแบทกับคุโรมิทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เออกำลังถ่ายรูปไงล่ะโพสท่าถ่ายรูปอยู่ถ่ายเลยแชะนี่สวยสดงดงามโอ้โหหวานไปอีกนะเนี่ยสองคนนี้น่ะป้าป้าเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปในงานดีกว่านะ
โอเคโอเคได้เลยอ๋อนี่มายเมโลดี้ฉันซื้อมาฝากนะลูกโป่งเธอน่าจะชอบนะ
อืมขอบใจนะชินามอนโรน่ารักฝุดฝุด
น้ำมะพร้าวไหมจ้าอร่อยอร่อยสดชื่นเลยนะ อ๋อคิตตี้เธออยากกินไหมอ่ะน้ำมะพร้าวนะฉันมีตังค์เลี้ยงเธอได้นะ
อ๋อจะเลี้ยงฉันอย่างนั้นเหรอปอมปอมบูรินฉันอยากกินน้ำมะพร้าวน่ะ
อ๋อลูกค้าผมขอน้ำมะพร้าวสองลูกครับอ๋อได้เลยจ้าเดี๋ยวจะทำให้นะอันนี้หนึ่งลูกนะจ๊ะแล้วก็ลูกถัดไปนะลูกที่สองอืมเรียบร้อยนี่เงินนะครับคุณลุงขอให้ขายดีนะโอ้ขอบใจนะจ๊ะทานให้อร่อยนะ
อืมสดชื่นจังเลยขอบใจนะที่เลี้ยงฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกอ๋อสดชื่นดีเนาะสวัสดีค่ะร้านของเราขายทั้งอาหารแล้วก็ขายกระทงด้วยนะคะเย้ชัยโยในที่สุดเนี่ยก็มีกระทงขายนะเดี๋ยวคุโรมิขอซื้อหน่อยค่ะหนึ่งอันนะแบทแบทเอาไปด้วยหนึ่งอันหนูเอาด้วยค่ะหนูเอาด้วยนะคะนี่ปอมปาปูรินเธอเลี้ยงฉันใช่ไหม
อ๋อก็ได้นะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเธอเองคิตตี้นี่ครับเงิน
ปอมปาปูรินเธอใจดีที่สุดเลยนี่แบทแบทนายเงียบมาทั้งวันเลยนะทำไมไม่พูดบ้างล่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกคุโรมิพอดีว่าฉันอยู่ใกล้ๆเธอแล้วมันเขินน่ะ
หืมแบทแบทจะมาเขินอะไรฉันเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันมาตั้งนานแล้วนะมากันบูบีฟเดี๋ยว Pohnyz นะจะมาอธิษฐานขอพรแล้วนี่จุดเทียนเลยอ่ะบูบีฟขออธิษฐานด้วยนะคะ ได้จ้ะบูบีฟมามาอธิษฐานขอพรกันนะอืมขอให้เราเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ปราศจากโรคภัยต่างๆขอให้สิ่งไม่ดีเนี่ยลอยไปกับสายน้ำนะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆด้วยอ่ะบูบี้มาขอให้ Pohnyz กับบูบี้ได้อยู่ด้วยกันตลอดไปฮึ่มมามาเดี๋ยวเรามาลอยดีกว่านะนี่ลอยกระทงไปเลยฟูว้าวไปถึงไหนแล้วอ่ะมามาบูบี้ไปดูดีกว่านะอันไหนกระทงของเราอ่ะอุ๊ยอย่าบอกนะว่าเป็นอันนี้น่ะน่าใช่นะอ่าน่าใช่นะคะโอ้มีกระทงเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยว Pohnyz ขอนั่งดีกว่าเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยทำไมของกินเต็มไปหมดเลยอ่ะอ๋อก็เราเนี่ยซื้อบัตรผ่านมาแล้วไงก็จะมีของกินเต็มเลยนะว้าวสุดยอดเลยอ่ะบูบี้ถูกใจสิ่งนี้เองแต่ว่านะอันนี้คืออะไรอ่ะสติกเกอร์แปะหน้าเหรอ Pohnyz ลองดูจีชื่อโอ้โหสุดยอดไปเลยนะใครมาวางลืมทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะแถมมากับแพ็กเกจก็ได้นะ Pohnyz เอาไว้ให้เราเล่นไงก็อาจจะใช่นะจ๊ะบูบี้มามา Pohnyz ว่านะหาอะไรกินดีกว่าอร่อยจังเลยอ่ะน้ำกีวีนะอ่ะบูบี้อยากกินแซลมอนจังเลยอยากกดมันหนึ่งอันหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้ได้จ้ะได้จ้ะบูบี้ชืบนี่บูบี้กินเลยนะงำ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 ขอให้ฉันแล้วก็เพื่อนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ลอยไปเลย
ขอให้ฉันกับคุโรมิได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วกันนะนี่ลอยแล้ว
ฉันดีใจนะที่ฉันได้ลอยกระทงกับเธอน่ะแบทแบท
อืมฉันก็ดีใจเหมือนกันนะที่ได้อยู่กับเธอน่ะคุโรมินี่คิตตี้เธอจะขอพรอะไรอย่างนั้นหรอบอกฉันได้ไหมอ่ะ
ฉันไม่บอกนายหรอกนะฉันเนี่ยจะเก็บคำอธิษฐานไว้ในใจน่ะ
อ๋ออย่างนั้นหรอก็ได้นะงั้นเดี๋ยวเรามาอธิษฐานกันดีกว่านะ
ขอให้ฉันปอมปาบุรินแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขกันมากๆนะนี่ลอยไปเลย
ขอให้คิตตี้ชอบฉันเฮ้ยจะเป็นจริงไหมนะ
นี่ปอมปอมบุรินเธออธิษฐานว่าอะไรหรอบอกฉันได้เปล่า
เออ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 ฉันฉันไม่บอกเธอหรอกก็เหมือนกับที่เธอไม่บอกฉันยังไงล่ะเอ้ยฉันไปก่อนนะ
อะไรของปัมปัมปูรินกันเนี่ย
อ๋อฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแพ็กเกจสวนน้ำที่เราซื้อมามันรวมอาหารพวกนี้หมดแล้วอ่ะแล้วแบบนี้ฉันไปซื้อน้ำมะพร้าวทำไมเนี่ย
เอาน่ะปัมปัมปูรินก็น้ำมะพร้าวไม่มีในเมนูพวกนี้นี่นาเราซื้อมากินเนี่ยก็ถูกแล้ว
ไม่มีที่ไหนกันล่ะเนี่ยตรงหน้าเธอเลยอ่ะ
อ้าวซะอย่างนั้นนะนี่ฉันมองผิดอย่างนั้นเหรอโอ้ยโถเอ้ยอ่ะพอนี้พอนี้โบบีบสงสัยจังเลยอ่ะอันนี้เอาไว้ทำอะไรหรอไหนจ้าโบบีบอันนี้งั้นเหรออืมโพนี่ขอลองถือหน่อยนะอ๋อมันสามารถควงๆแบบนี้ได้ด้วยนะดูสิชึบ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 เลยโอ้ my god ทำได้ยังไงเนี่ยเท่มากเลยย่ะมันเป็นแอนิเมชันนะจ๊ะบุ๊บบีบนี่ทแวบแชวบแชวบสุดยอดต้องปรบมือ
เออจะว่าไปเนี่ยฉันไม่ได้เอากระทงมาแล้วคือร้านค้าเนี่ยไม่มีกระทงขายแล้วอย่างนั้นหรอหมดแล้วนะจ๊ะเพื่อนของพวกเธอเนี่ยเหมากันไปหมดแล้วนะ
นี่ชินามอนโรไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันเนี่ยเอาอุปกรณ์มาด้วยแหละนี่ไงมีกระดาษนะแล้วก็กรรไกรเลยเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำกระทงกระดาษดีกว่านะ
โอ้ขอบใจนะ My Melody สวยงามมากเลยค่ะเปิดไฟได้ด้วยอย่างนั้นหรอ
อืมใช่แล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวฉันเนี่ยทำของฉันด้วยนะนี่กดกระดาษออกมาเลยแล้วก็ตัดตัดนะก็จะได้กระทงเปิดไฟได้ด้วยอืมงำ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 อร่อยจังโหตรงนี้เนี่ยมีกองให้เล่นด้วยอย่างนั้นหรอฉันขอลองหน่อยสินี่ตีกองตีกองดีกว่าชึบชึบชึบ
อ๋อกองน่าสนุกจังเลยนะแต่ว่าขอกินก่อนนี่เติมพลังเลยเดี๋ยวฉันขอตีกองมั่งนะเฮ้ยให้มันเป็นจังหวะเลยกับคุโรมิจะว่าไปนะตรงนี้เนี่ยก็มีพลุด้วยอย่างนั้นหรอเดี๋ยวฉันขอมาเล่นสักหน่อยดีกว่านะเฮ้ยได้เจออะไรมันๆสักทีนึงอ่ะว้าวสุดยอดไปเลยสวยนะเนี่ย
ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับฉันไปนาน
ๆขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะสิ่งไม่ดีเนี่ยขอให้พัดผ่านไปนะกับสายน้ำลอยเลย
อุ้ยแต่จะว่าไปนะฉันเอาเหรียญมาด้วยนี่นะนี่ต้องใส่เลยนี่
อ๋อฉันสงสัยจังเลยอะทำไมต้องใส่เหรียญลงไปในกระทงด้วยอย่างนั้นหรอ
มันเป็นความเชื่อน่ะชินามอนโรเขาบอกว่าถ้าเราใส่เหรียญลงไปอ่ะนะจะนำพามาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาน่ะ
โอ้ดีจังเลยนะแต่ว่าฉันน่ะไม่ได้ใส่เหรียญลงไปอย่าไว้ปีหน้าแล้วกันเนาะ
โอเคฉันจะลอยแล้วนะชื่อฮ่าขอให้มีความสุขด้วย
อ๋อคิตตี้เธอกำลังจะทำอะไรอย่างนั้นหนอฉันเห็นเธอถือถุงอะไรด้วยอ่ะ
อ๋อพอดีว่าฉันน่ะนะจะมาลอยโคมน่ะเอาเป็นรูปอะไรดีนะขอดูหน่อยสิเอาเป็นรูปนี้ละกัน
โอ้สุดยอดเลยอ่ะฉันขอมั่งได้ไหมอ่ะ
ได้สิแบทแบทนี่เอาอันนี้ไปเลยนะ
อ๋อต้องหันที่ฐานใช่ไหมอ่ะเฮ้ยแต่ว่านะแล้วคุโรมิอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปลอยกับคุโรมิ
เอออยู่ตรงนี้นี่เองเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าวแบทแบทเอาอะไรมาด้วยอ่ะ
อ๋อพอดีว่าฉันอยากจะมาลอยโคมลอยกับเธอน่ะคุโรมิ
ว้าวจริงเหรอแบทแบทงั้นฉันขออธิษฐานเลยละกันนะอืมอธิษฐานอะไรดีอ่ะ
ถ้าคิดอะไรไม่ออกกันนะก็แค่ขอให้มีความสุขก็พอแล้วคุโรมิ
อืมจริงด้วยนะอธิษฐานอธิษฐานขอให้ฉันมีแฟนสักทีนึง ลอยไปเลย โอ้เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำเหมือนสนุกจังเลย ตรงนี้เห็นนะมีน้ำให้เรามาเล่นด้วยนะบูปี๊บแถมยังมีการแสดงโชว์พัดแสนสวยด้วยอ่ะทั้งคนทั้งพัดเนี่ยสวยสดงดงามเลยอ่ะจริงด้วยฮามแล้วก็มีคนตีกลองด้วยอย่าตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่อ๋อนี่ฉันไม่ได้ตีกลองตุ้งแช่ตุ้งแช่ฉันหน่อยนะฉันตีกลองเป็นจังหวะแบบนี้ต่างหากล่ะมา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 หมูเด้งหมูเด้งเข้าใจไหมเฮ้อเจ้ากระต่ายอ้าวอย่างนั้นเหรอเธอเอ้ยบูบี้ฟังไม่ออกอ่ะเออหรือว่าฉันเนี่ยต้องไปฝึกตีกลองใหม่นะตีกลองยังไงให้ฟังเป็นตุ้งแช่ล่ะเนี่ยว้าวดูน้องคนนี้สิกำลังร้องเพลงอยู่เลยนะเพลงอะไรอ่ะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตาลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
ลำวงวันลอยกระทง
ลำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ว้าฮูขอบคุณนะคะที่ช่วยหนูร้องอ่ะ
นี่ปุ๊บปิ๊บดูสิน้ำตรงนี้เนี่ยหล่นลงมาให้กับฝนตกแน่
โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ลอยกระทงปีนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆครอบครัวและก็สัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้มีความสุขด้วยเถิด
เอ๊เดี๋ยวก่อนนะเสียงใครอ่ะเอ้ยหันมาดูดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่คุณหนูบังเอิญหรือเปล่านะ
อุ้ยจริงด้วยบูปี๊บเดี๋ยวเราเดี๋ยวเข้าไปทักทายเขากันดีกว่านะ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่โพนี่สวัสดีจ้าปุ๊บปิ๊บวันนี้มาลอยกระทงกันเหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะแล้ววันนี้เนี่ยคุณหนูบังเอิญมาทำอะไรอย่างนั้นหรอ
วันนี้หนูมาแจกมงกุฎดอกไม้สวยๆให้กับคนที่มางานลอยกระทงนะคะเดี๋ยวหนูทำให้พี่โพนี่อันนึงนะ
ว้าวสวยจังเลยอ่ะขอบคุณนะ
หนูมีน้ำส้มอร่อยๆด้วยนะคั้นเองกับมือเลยลองสักแก้วไหมคะ
เอาฮะเอาฮะไม่ต้องถามโพนี่หรอกโบบิวจะกินเองหืมอร่อยจัง
<laughs>
อ้าวปูปี๊บจ้าอยากกินหมดนะแบ่งโพนี่
มั่งโอเคฮะโอเคฮะอืมโอเคดีมากจ้าอึกอึกอร่อยอ้าวกินหมดแก้วเลยเหรอโถเอ้ยไหนบอกจะแบ่งกันไง
แหมก็ปูปี๊บกินไปเยอะแล้วนี่นะก็แบ่งโพนี่มั่งสิป้าป้าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเที่ยวต่อดีกว่านะ
โอเคฮะ
งั้นคุณหนูบังเอิญจ้าไว้เจอกันนะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยไปเที่ยวเล่นก่อนนะจ๊ะ
ขอให้สนุกกับงานลอยกระทงนะคะพี่โพนี่แล้วก็บุ๊บปิ๊บบ๊ายบาย
จ้าขอบคุณมากนะจ๊ะบ๊ายบายนะดูเหมือนว่างานลอยกระทงปีนี้อ่ะนะจะครึกครื้นมากๆเลยแหละดูสิคนเต็มไปหมดเลยย่ะ
ไว้ปีหน้าเนี่ยเรามาเที่ยวงานลอยกระทงกันอีกนะโพนี่
ได้เลยจ้ะบุ๊บปิ๊บ